งานนี้นะครับจะเป็นการแก้นะครับ ผนังนะครับ ซึ่งผนังตรงนี้ที่ฉาบไปก่อนหน้านี้ครับ มันมีน้ำขังแล้วก็ซึมเข้าไป นะครับ เป็นหยดน้ำภายใน นะครับ ก็เลยมาแก้ไขที่ผนังนะครับ ก็เลยกรีดครับ กรีดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สกัดออกมานะครับ แล้วก็ใช้ปูนกาวนะครับ แต้มเข้าไป ฉาบเข้าไป ใหม่ให้เรียบร้อยครับ ให้แน่น นะครับ ก็ปาดด้วยปูนกาวเสร็จแล้วครับ ก็แต่ง แต่งผิวนะครับ แต่งผิวให้เรียบ ก่อนที่จะขัดแล้วก็ ทาสีนะครับผม อ่า ก็ใช้เป็นปูนกาวนะครับ ก็ใช้เป็นปูนกาวอย่างดีนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเข้าไป จากผิวของผนัง แล้วก็ทาสีครับ ใช้เบอร์เดิมนะครับ สี ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับผม